หมายลับเรานะครับนี่ เทศบาลชำราก โดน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  โอ้ยดึงงงเข้าไปหาชายป่าเลยโอ้ยมีขยับด้วยอยู่คันตรงนี้นี่ถูกดึงหลุดเลยนะครับ นี่แหละเมื่อกี้ดึงเยบๆอยู่แถวนี้แหละ โอ้ย ช่อนใหญ่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ ด้านหน้านนท์พานมิตรนะ แล้วก็ <laughs> แม็กนะครับ วันนี้เราจะพามาปักเบ็ดกันนะ จะมาลงเบ็ดสักราวๆ30 คันครับ ส่วนหมายเนี่ย ก็เป็นริมคลองติดถนนแล้วนะในพานนะ
อืม
วันนี้หมายเราหากินริมถนนใช่ไหม เอาแบบจะๆเลยนะ
หากินริมถนนริมบ้านเนี่ย
<laughs> หลังในพานเป็นถนนนะครับนะ ก็เป็น ร่องน้ำคูน้ำข้างทาง ข้างถนนนะครับ เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันว่าวันนี้เนี่ย จัดสัก30 คันแล้วจะหมานไม่หมานนะครับ เหยื่อเป็น ไส้เดือนเนาะในพานเนาะ
ใช่เดือน
กะว่ามาหาพวก ปลาช่อนปลาดุกไซส์กำลังอะครับ เอาไปปักเบ็ดชะโดกัน เหยื่อไส้เดือนก็จะมาปักกัน ใกล้ๆมืดสักหน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวปลาเล็กจะตอดหมด หมายก็เป็นคลองน้ำแดงๆแบบนี้ครับ คันเบ็ดเราเนี่ยสั้นหน่อยนะ แต่ว่าปักด้วยเหยื่อไส้เดือนเนี่ย มันก็พอจะ ยื่นไปได้อยู่ครับ แต่ถ้าเป็นพวกเหยื่อแล่นน่ะ ก็ไม่เหมาะเนาะในพานเนาะ เหยื่อแล่นต้องใช้ยาวๆหน่อยครับคลองแบบนี้
เดี๋ยวนั้นเราไม่ได้แล้ว ในนามีปลาปะวะ
ในนามันมีปลา แต่มันไม่ใช่นาเราไง <laughs> มันจะเป็นปลาลักอ่ะ จะเสี่ยงไหมล่ะ <laughs> ในพานถามว่า ในนานี่มีปลาไหมครับ ช่วงหว่านข้าวใหม่ๆก็น่าจะมีแหละเนาะ ปลาก็มาตามน้ำเนี่ย แต่ก็คงปักของเขาไม่ได้ครับ <laughs> นามีเจ้าของ ใกล้จะมืดเต็มทีแล้วครับ
ของทำไมเลย
หมายลับเรานะครับนี่ ตรงนี้ฮะ เทศบาลชำราก <laughs> ปักข้างถนนเลย ขยับมาตรงจุดนี้นะครับ เส้นนี้เป็นเส้นถนนเส้นหลักเลยอะ เส้นจังหวัดตราดอำเภอคลองใหญ่บ้านหาดเล็กครับนี่ เส้นทางไปชายแดนกัมพูชาเนาะที่ผมอยู่นี่ตำบลชำลากนะครับ เนี่ยจุดที่เราเดินกันเนี่ยก็เป็นคูน้ำข้างๆถนนนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆปักเอาง่ายๆอย่างเงี้ยฮะ นี่ดู <laughs> วันนี้หากินริมถนน1วันนะ หมายลับที่ใครๆก็รู้นะครับ <laughs> ปักเป็นจุดๆแล้วก็ ย้ายไปเรื่อยๆครับเลาะไปตามทางนี่แหละ นี่เห็นไหมครับ แจ้งพิกัดกันเรียบร้อยนี่ <laughs> มีป้ายบอกชัดเจนนะนายพรานนะ <laughs> ก็เดี๋ยวผมตัดคันนี้คันสุดท้ายแล้วกันฮะ ตอนนี้มืดแล้วครับ เดี๋ยวจะได้ไปช่วยกันปักให้ครบๆนะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันช่วงค่ำครับ ตอนมาเก็บกู้แล้วกัน ออกมากู้เบ็ดกันนะครับ ช่วงค่ำๆตอนนี้ประมาณสัก สองทุ่มครึ่งแล้ว โอ้มาดูคันนี้ครับ มีลุ้นคันแรกเลยนี่ ติดอยู่นี่ปลาดุกนะครับโอ้ยไซส์สวยเลยอะ ยังไม่ดิ้นยังไม่ดิ้นฮะ ต้องให้นายพราน ใหญ่มาก ค่อยๆต้องค่อยๆนะนายพรานนะ โอ้ไม่ได้ติดสวิงมาด้วยครับ
ที่เจอกระชูด หมดแรงแล้วล่ะ
แล้ว ทำไมไม่ดิ้นอ่ะนายพรานหรือตาย โอ้ ไม่ดิ้นเลยตาย
ตาย
โอ้ปักกี่ชั่วโมงเองเนี่ย
จมน้ำ
ประมาณ2 ชั่วโมงเนาะ ตายโอ้
โดนหลอกก็
แต่ตัวใหญ่เลย โดนหลอกอะ
อุย
แกล้ง
เผลอๆโดดเลย อุยไหมเนี่ยอุยหรือการ
ดูหัวกะโหลกก้านกะโหลกแหลมนี่ไง ตรงนี้เอาไฟออกไฟออก ถ้าอุยอย่างคลิปที่เราตำ น้ำพริกอะ กะโหลกมันจะป้านโค้งมานี่ไง แต่ถ้าด้านเนี่ยกะโหลกมันจะแหลมหยักเนี่ยนะ โอ้แต่ตัวยังอ่อนอยู่เลยอะ แต่ตายแล้วโอ้โหใหญ่เลยครับ เอา
ตาย
ตัวแรกมาแล้วครับ
อ้วนใส่มา
เวลาเราไปทะเลเราจะเรียกว่าหากินริมชายฝั่งนะนายพราน แต่วันนี้เรามาปักเบ็ดนี่เรียกหากินริมถนนนะ มาแล้วครับ หนึ่งแต้มแรก ก็ใช้เหยื่อไส้เดือนล้วนๆเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันต่อเรื่อยๆ ต่อไปมาดูคันนี้ครับ ปลายคันเบ็ดทิ่มลงน้ำอ่ะ อยู่ไหมเนี่ย ปลาอะไรครับ อะไรอ่ะ โอ้ยอยู่ โอ้ยปลาดุกปลาดุก โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันครับ โอ้ยอยู่นะ โอ้ยตัวนี้อุ้ยตัวนี้อุ้ย หัวป้านเลยครับ อ่ะขึ้นไป โอ้ยตัวนี้ของดีแล้วครับ เอา ไปแล้ว <laughs> นี่ครับ ปลาดุกอุยต้องแบบนี้ เห็นไหมตรง หัวกะโหลกเนี่ยป้านเลยเห็นไหมครับ ถ้าดุกด้านเนี่ยมันจะเป็นหยักแหลมอย่างนี้ แบบนี้ของดีครับผม ตัวที่สอง ถือกำไปหาถุงอ้วน <laughs> เอานับสองแล้วครับคืนนี้ <laughs> เรียบร้อยครับ
เต็มตุงไข่ให้
<laughs> ถุงอ้วนเล็กไปหน่อยเนาะ อ่ะไปดูกันต่อครับ ต่อไปดูคันนี้ครับ โอ้ยดึงงงเข้าไปหาชายป่าเลย อยู่ไหมเนี่ย โอ้ยมีขยับด้วยอยู่ ต้องหาตัวก่อนครับ ปลาอะไร ช่อนกำให้ดีโอ้ยใหญ่ อ่ะปล่อย โอ้ย ไม่น่าเชื่อว่าปลาข้างถนนจะมีไซส์แบบนี้ครับ โอ้ เต็มกำอะครับ เอา <laughs> เต็มถุงอ้วน
เต็มถุงอ้วนหานั่น แจ๋ว
จำได้ไหมเมื่อตอนเย็นเรามาปักเนี่ย
มัน
เราถ่ายคู่กับป้ายนี้เลยใช่ไหมนายพราน <laughs> เอา เดี๋ยวไปดูกันอีกครับมาสามแล้วคืนนี้ โดน ดึงคันจมเลยครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยน่าจะมีไซส์ ขึ้นบก พันป่าหญ้านะ เว้ย ปลาดุก ในพาน <laughs> ก็เห็นทำอะไรกันอยู่ริมถนนบุบบับบุบบับ รถพี่กู้ภัยก็จอดดูนะ <laughs> ที่ไหนได้เราได้ปลาครับ โอ้ตัวนี้กระโหลกแหลม ดุกด้าน โอ้ยวันนี้หมานปลาดุกตัวที่3แล้วครับ เอามาแล้วครับ โอ้
ตัวที่
ตัวที่5รวมปลาหมอแล้วนายพานเนาะ
อืม
ไปไปมามาไม่ต้องไปหมายที่ไหนลึกลับแล้วนายพาน <laughs> ริมถนนนี่แหละเนาะ โอ้ คืนนี้ กลายเป็นสนุกไปเลยครับโดนอีกแล้วนี่ ใหญ่อยู่ครับ หมอไทยนะ น่าจะยังเป็นอยู่ครับ เป็นหรือตาย ตายเหรอ
ตายไปแล้ว
โอ้ตาย แต่ว่ายังสดอยู่แหละครับ
จมน้ำ
ดูไซส์ เกือบเท่าฝ่ามือเลยนะนายพานเนาะ
ใช้ใหญ่อยู่
นี่ เห็นเหลืองอยู่ในน้ำนึกว่ายังเป็นอยู่ครับ ตัวที่เท่าไหร่เนี่ยตัวที่6เนาะ
อืม
เดี๋ยวก็เต็มถุงอ้วนหายนะแม็กนะ <laughs> เอาดูครับ ไปอีกยังไม่หมด คันนี้โดนอีกแล้วครับ นู่นเห็นหัวโผล่วิบๆอยู่ ปลาดุกนะ อ่ะนายพรานจัด โอ้ตัวนี้ยังเป็นครับ พันหญ้าอีกแล้ว
เดี๋ยวไว้ไหน ใหญ่อีกแล้ว
โอ้ใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ดุกด้านนะนายพราน
ทุกด้าน
กระโหลกแหลมเปียบ โอ้ ตัวเท่าไหร่เนี่ย8เหรอ
ตัวที่8
ไปหมายไกลๆซะได้ไม่เท่านี้เนาะนายพรานเนาะ ที่แท้หมายใกล้ๆบ้านนี่โอ้ยครึ่งถุงอวนไปแล้วครับ แล้วก็ยังไม่หมดเบ็ดด้วยอ่ะ <laughs> ต่อไปจุดนี้อยู่ใต้สะพานนะครับ คันงงกับหลังมานี่ เสียงจะก้องๆหน่อยนะดูครับ คันนี้ดึงมันอยู่นี่นี่ ตัวยังอยู่ไหม ไล่ไปตามสายก่อนโอ้ใหญ่ โอ้ปลาดุกปลาดุก โอ้โหตัวนี้ใหญ่ครับ โอ้โห เผลอๆอาจจะตายด้วยซ้ำไปนั่นน่ะ แต่ใหญ่มาก
เรียบร้อยแล้วแหละ
ตายเปล่า
ตาย
โอ้พันยากขนาดนี้เนาะ
ยัง
ตายเปล่า
ไม่ตายไม่ตาย
แต่ก็อ่อนแรงเต็มทีแล้วมั้ง ไหนขอดูหลังหัวหน่อยด้านเนาะ
ได้แน่นอนแล้วเนี่ย
ด้านหรืออุย อุย
อุ้ย
อุย โอ้ยไม่อุยแหลม แหลมเปรี้ยว ด้านครับดุกด้านตัวนี้ กินอยู่ใต้สะพานนะนายพรานนะ
อุ้ยออกออกออก
เป็นครั้งแรกในรอบหลายๆคลิปกับการปักเบ็ดอย่างนี้เนาะนายพรานเนาะ ที่กู้แล้วเหนื่อยอ่ะ <laughs> โอ้ยปลากินดีจริงๆครับ เอาดูตัวครับ
แล้วมันใส่ได้ไหมเนี่ย
โอ้ ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตัวที่เก้า
9อ่ะ ในพานก็ยังนับแข็งอยู่นะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อ แล้วก็ปักไว้อีกครับ เผลอๆจะเต็มนะแม็กนะ <laughs> ไปต่อครับ คันตรงนี้นี่ถูกดึงหลุดเลยนะครับ เนี่ยปักไว้ตรงเนี้ยตรงไปนี่ แต่ว่า เดี๋ยวรอให้รถผ่านซะก่อน มันมี ป่ามันมีสั่นๆอยู่แถวเนี้ยครับเนี่ย นี่แหละเมื่อกี้ดึงเยิบๆอยู่แถวนี้แหละ อ้าวนี่นะนี่นะ อยู่ ยังอยู่
หากันก่อน
หาคันให้เจอ
อย่าเพิ่งไปถอนหญ้าเสร็จนะได้รุด
หาขั้น งงอยู่ ยังไม่เห็นอะไรเลย
เจอตัวไหม
แต่เมื่อกี้น้ำสั่นวุบเลย
เจอ
เจอคันเหรอ แม็กเจอคันแล้วนะครับ
ด้านซ้ายที่นี่
เอา
ตาย หาอะไรวะ
โอ้โหดึงคันถอนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยใหญ่ อยู่อยู่อยู่
เดี๋ยวครับดู หาตัวให้เจอก่อนครับ หมายนี้ก็ใต้สะพานเหมือนกันครับแต่ว่าอยู่คนละฟาก
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
นี่ไง เหมือนเห็นตัวโผล่
อุ้ยชอน
กลับมาเลย
เฮ้ยอย่าพูดแบบนั้นได้หลุด
โอ้ย ช่อนใหญ่ครับ โอ้โหว่าแล้วถึงคันหลุดอ่ะ
ไป
ไป
ขึ้นเลย
ขึ้นบกให้ไว
ถือไปเลย
<laughs> โอ้มันครับมัน นี่ ต้องมุดเอานะใต้สะพาน ดู ใหญ่สุดของวันเลยครับ คันหลุดดีนะยังอยู่นะในพานเนาะ โอ้โห นี่ เห็นดึงป่าเยิบเยิบครับแต่ว่าคันจมอ่ะ โอ้กำไม่รอบครับ เอา ตัวที่เท่าไหร่ในพาน
10
10เนาะ บางช็อตรถวิ่งผ่านเสียงดังหน่อยก็ขออภัยนะครับ มันหนีไม่พ้น
พร้อมอยู่ริมทาง
ใส่ได้ไหมนะ
ได้
จะไปดูโอด
ใส่เข้าไป
นี่ เต็มครับเต็มงานนี้ ก็ คันนี้เป็นคันสุดท้ายนะครับปิดช็อตและได้ไม่ได้ อยู่ไหม
เสียงมันตบเลยอ่ะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่อยู่ไม่อยู่งั้นอยู่ว่าไม่รู้
เป็นไงคันจมเหรอ
ลากเข้ามาเอ
อ๋อลากเข้าป่าเหรอ อุ้ยแข็งเลยนะ
เรียบร้อยไปแล้ว
เดี๋ยวดูนะครับเผื่ออยู่
ไปแล้ว
หลุดเหรอ อ่ะ ก็เดี๋ยวกลับไปสรุปปลากันอยู่ที่บ้านแล้วกันนะครับ เยอะมากคืนนี้ มาเจอกันที่สตูดิโอนะครับนี่ สตูดิโอช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ ครับ ผมมาเช่าห้องไว้ลง Wi-Fi ไว้ให้สำหรับ ทีมงานเอาไว้เล่นพักผ่อนกันเนาะ ก็เดี๋ยวมาสรุปปลากันครับ กับการปักเบ็ดริมถนนคืนนี้นะครับนี่ มันไม่มีกำมังใหญ่ๆใส่ แบบว่า สยายให้ดูนะครับเดี๋ยวก็ดู คร่าวๆไปก่อนแล้วกันคืนนี้นี่ อุบอับไปหมดครับไซส์แต่ละตัวนี่ แหมแทบไม่มีเล็กเลยอะ ดูปลาช่อนตัวนี้อะ ที่ดึงเบ็ดหลุดครับโอ้โหใหญ่มาก แล้วก็ได้ปลาช่อนใหญ่ๆนะ2ตัวครับ แล้วก็ปลาดุกอีกน่าจะ ไม่รู้ถึง 5-6 ตัวหรือเปล่าแล้วก็ปลาหมอไทยอีก 3-4 ตัวเนาะ ก็เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆตามนี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยว ไปเจอกันอีกรอบหนึ่งตอนเช้าครับ คืนนี้ก็แยกย้ายกันพักผ่อนก่อน ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับ เมื่อคืนโดน ฝูงปลาถล่มไปรอบแล้วนะได้เป็น10ตัวเลยครับ ก็เดี๋ยว มาดูเช้าอีกรอบว่าจะยังหมานเหมือนเดิมไหมนะครับ หมาย ริมถนน <laughs> มาเริ่มดูที่คันนี้นะ มีลุ้นครับ นี่ สายตึงเป๊ะอีกแล้วเนอะ อ่ะเดี๋ยวให้แม็กมาถอนดู อุ้ย อุ้ยสายนี้กระดิกครับน่าจะยังอยู่ โอ้ โอ้ปลาเนื้ออ่อน <laughs> ตัวแรกของเช้านี้ครับ
ลื่นแล้ว
ปลาเนื้ออ่อนหรือว่าทางบ้านช่างณเดชน์เรียกว่าปลาโอนนะครับ อ่ะ นับหนึ่งนะนายพราน <laughs> ถุงอ้วนหมานว่าเนี่ยลูกเนี้ยฮะ
ถุงหมัน
เมื่อคืนเต็มอ่ะเนาะโอ้
ขึ้น10 ตัวนะ
<laughs> อ่ะเช้ามาหนึ่งแล้วครับ เนี่ยครับเช้ามาชัดหน่อย เมื่อวานเย็นมาปักใกล้จะมืดแล้วครับ เลาะริมถนนน่ะไปเรื่อยๆ ต่อไปมาคันนี้ครับ แม็กบอกว่าโดนนะ โอ้นู่น ปลาอะไรช่อนนะ โอ้ ช่อนไซส์ ช่อนอะไรไซส์ราชโดครับนี่ ได้แล้วหนึ่งครับปลาช่อนเช้า แล้วก็ได้ปลาเนื้ออ่อนหนึ่งเป็นสองแล้วนะ ในพานบอกโดนนะแต่ตัวไม่โตครับ นะ โอ้ ตัวนี้ใหญ่ฝ่าเมื่อกี้หน่อยเนาะ
ส่วนป๊อก
ช่อนอะไรช่อนป๊อกเหรอ
ส่วนป๊อก
<laughs> ตัวที่สามครับ จุดใต้สะพานนี่ เมื่อคืนโดนสองตัวใหญ่ๆเลยครับ ปลาฉวยแต่กลางคืนนั่นในพานนะ เช้าไม่ค่อยโดนเลยครับ คันสุดท้ายท้ายสุดครับ เป็นไง หนูกัดคันหายไปเหรอ
หัวไปขั้น
โอ้
แล้วมันลากเหยื่อขึ้นมาไว้ข้างบน
หนูกัดคันขาดครึ่งเลย หนูกัดคันไปครึ่งหนึ่งนะ <laughs> โอเคก็ครบแล้วครับวันนี้เดี๋ยวไปสรุปกันที่บ้าน ปักเบ็ดริมถนนคลิปนี้ บางช็อตที่ได้ตัว ไม่ใหญ่อย่างปลาหมอเล็กๆเนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ แต่ว่ารวมๆแล้วนี่โอ้ย อย่างเด็ดครับ เนี่ยสามตัวปลาดุกได้เมื่อคืนครับ ตัวสวยๆเลย สามตัวนี้ยังเป็นอยู่นะแล้วก็ ไอ เห็นตัวเขียวๆเหลืองๆตัวนึงไหมครับเนี่ย ตัวเนี้ยดุกอุย หัวจะป้านๆครับนะ ส่วนสองตัวดำๆเนี่ยเป็นดุกด้านนะกระโหลกจะแหลมครับเนี่ย ตัวนี้กระโหลกป้านนะอย่างนี้ดุกอุย อย่างเงี้ยเนี่ยเด็ดครับ ดุกอุยธรรมชาติฮะ แล้วก็ ตรงนี้นี่ ส่วนใหญ่เช้าจะได้ไซส์อย่างเงี้ยครับ ปลาเนื้ออ่อน2แล้วก็ ปลาช่อนเล็กๆ2ก็เอาไว้ทำเหยื่อชะโดครับตรงนี้ แล้ว ดุกใหญ่2ตัวนี้ ได้เมื่อคืนเหมือนกัน แต่ว่ามันใกล้ตายแล้วครับแล้วก็มีบางตัวตายนะผมก็เลยเอาแช่เย็นไว้เลย เช้ามาถ่ายดูปลาหมอ5ตัวครับ และสุดท้ายนี่ เมื่อคืน โดนปลาช่อนใหญ่คู่นี้2ตัวครับ ตัวนู้นน่ะที่ดึงคันเบ็ดหลุด หายไปนะแล้วก็ตัวนี้ที่ได้ก่อน ตัวหนึ่งนะครับ อ่ะก็นี่คือทั้งหมดของการปักเบ็ดริมถนนอย่างที่บอกนะครับ ไม่เชื่อเหมือนกันไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า <laughs> จะได้ปลาขนาดนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นหมายริมทางอ่ะ ปกติก็เห็นคนตีปลาตกปลาเดินเวียนกันทั้งวันนะ ไม่รู้ว่า พอปักเบ็ดแล้วมันจะ <laughs> โอ้โหอลังการขนาดนี้ อ่ะก็เดี๋ยวผมจะเอาปลา ชุดนี้เนี่ยแบ่งไปทำเมนูอะไรเนี่ยก็ตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเราแล้วกันนะครับ ก็ใส่เครื่องต้มไปแล้วนะครับวันนี้จะทำเมนูอะไรครับแม่ครัว
ต้มปลาดุกจ้ะ
ต้มปลาดุกแบบใส่ปลาร้าใช่ไหม
จ้ะ
ก็ปลาดุกที่ไปปักเบ็ดกันมานะครับ นี่ เก็บเบ็ดเมื่อเช้าแล้วก็ ปลาดุกชุดนี้เนี่ยได้เมื่อคืนนะ เช้านี้เราก็มาทำเมนูกันเลยครับมีทั้งปลาดุกด้านและก็ปลาดุกอุย วันนี้เนี่ยหน้าที่แม่ครัวก็ยกให้เป็น สาวหนองคายนะครับคุณยาย <laughs> คุณยายนั่งมองอยู่นู่นนะ ไม่ค่อยดีตัวใช่ไหม ให้ยายพักก่อนนะครับ เช้าฝนก็ตกอีกแล้วนะ ก็ ข่าตะไคร้หอมแดงใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เหยาะเกลือไปหน่อยๆใช่ไหมเปรี้ยว พอน้ำเดือดแล้วก็ เอาปลาลงนะครับ นี่ จากนั้นก็ตั้งทิ้งไว้ใช่ไหม
ค่ะ
รอให้น้ำเดือดนะครับ ต่อไปใส่มะเขือเทศนะเปรี้ยว
ค่ะ
ใส่เยอะๆครับอร่อย <laughs> ทำให้สีสวยด้วย แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ เสียงฝนดังหน่อยนะ <laughs> ต่อไปมาเริ่มปรุงรสกันนะ ใส่อะไรก่อนเลยครับ
ชูรสจ้ะ
ชูรสนะครับ เสียงดังสู้ฝนกันหน่อย <laughs> ตามด้วย รสราชา ที่ขาดไม่ได้คือ
น้ำปลาร้าจ้ะ
น้ำปลาร้าใช้แบบต้มสุกนะครับ โอ้ น่ากินแล้วครับ เหล่านายพรานก็กลับมากันแล้วนะครับ <laughs> กับข้าวเสร็จพอดี ไปตากฝนเล่นที่ไหนมากันครับ <laughs> แม็กเข้าไปขายยางนะครับ วันนี้เขาเก็บยาง ดูครับ โอ้ สีสัน สุดๆอ่ะ จากนั้นเริ่มยังไงต่อครับ
ใส่ผักขะแยง
มีผักขะแยงครับ ต่อไปจะเป็นเครื่องหอมนะ หอมผักขะแยง
แล้วก็ต้นหอม
แล้วก็หอมต้นหอมนะครับ วันนี้มีกี่หอม 3 หอมเหรอ หอมขะแยง หอมต้นหอม แล้วก็หอม
ผักชี
ผักชีครับ หอมแล้วก็ตามด้วยแซ่บนะครับ <laughs> โรยพริกป่น โอ้ย น้ำลายแตกครับเมนูนี้ สุดท้ายขาดไม่ได้ก็คือ
มะนาว
มะนาวนะครับ จะต้มเปรี้ยวเนาะ มะนาวก็ใส่ประมาณสักน่าจะ3ลูกครับ ได้ยัง
ได้แล้วจ้ะ
อ๋อ อร่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชิมกัน เราตักถ้วยนี้แบ่งในพรานนะครับ ถ้วยนี้ให้ในพรานร้อนๆเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับ ก่อนจะชิมวันนี้ <laughs> เอาต้มไปให้ในพานก่อนครับ อ๋อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ในพานเอาปลาดุกมาทำเมนูอะไร
มาทอดแล้วผัดเผ็ด
ทอดแล้วผัดเผ็ดเหรออันนี้มาเผื่อ ปึ๊บอันนี้เป็นต้ม ปลานะ <laughs> มาครับ มีไข่ทอดชิโป้มาหน่อยนึงด้วย ชิมน้ำกันสักก่อนครับ โอ้ยต้มปลาใส่ผักขะแยงเนี่ยมันหอมจริงๆฮะ ดูตัวเนื้อมันนะครับ ตักราดมาเลย โอ้ยฟ้าก็ลั่น ฟ้าก็ลั่นฝนก็ลง ดูเนื้อครับ มา อร่อยครับ มาครับกินข้าวกันเถอะ กับข้าววันนี้มี เมนูหลักก็คือต้มปลาดุกนะครับปลาทอด ป่นปลาดุก ผัดกะเพราแล้วก็ผักสดนะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วการปักเบ็ดแบบ ผิดความคาดหมายแบบเนี้ยก็เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะมีให้ดูอีกไหมเนาะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมันได้เยอะจริงๆครับ ยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะสวัสดีนะครับ